ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีกบสั่งของมาจาก Macy's นะคะอ่ะที่รัก แล้ว พอดีสามีกบไปเช็ค mailbox แล้วก็ได้มา กบก็เลยอยากให้สามีกบเป็นคนแกะให้ ว่ากบสั่งอะไรมาคะ เพราะว่าสามีกบมือเปื้อนแล้วไงคะ <laughs> กบก็เลยให้สามีกบช่วยแกะ พอดีช่วงนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นช่วงที่โปรโมชั่นเยอะมากๆนะ เป็นช่วงที่โปรโมชั่นแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะ โอเคเดี๋ยวหนูกบเดี๋ยวหนูแกะ อันนี้หนูหยิบมือหนูสะอาด ทีแล้วก็อ๋อหนูโดนโดนมือหนู นี่นะคะหนึ่งชิ้นนะคะที่กบสั่งนะคะ มาดูชิ้นที่สองนะคะ ที่รักหนูวางไว้บนโต๊ะได้ไหม on the table no โอเค ชิ้นที่สองเป็นอะไรคะมาลุ้นกันค่ะ ชิ้นที่หนึ่งเป็นชุดนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าใส่ได้ไหม แต่ไซส์ใหญ่สุดแล้ว กบจะสั่งเสื้อผ้าส่วนมากจะเป็นไซส์เด็กที่ไซส์ใหญ่สุด เพราะว่า ชิ้นที่สองเป็นอะไร มาลุ้นมาลุ้นติ๊กตอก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 มีอย่า one box inside เย้ มาดูกันว่ากบได้อะไรนะใจว่าไซส์ที่กบสั่งอ่ะ คือกบก็สั่งไซส์ไซส์เด็ก แต่เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุด เพราะเสื้อผ้าที่กบสั่งใส่นะคะ เพื่อนๆกบส่วนมากกบสั่งเป็นกบกบใส่เสื้อผ้าไซส์เด็กนะคะ เพื่อนๆแต่เป็นไซส์ที่ใหญ่ โอ้ยจะใส่ได้ไหมเนี่ย จะใส่ได้ไหมเนี่ย เพราะคุณที่รักยืนหน่อย เอ้ยมันก็น่าจะได้นะ น่าจะได้อยู่นะที่รัก นี่ ก็สวยดี ราคา ราคาจากเท่าไหร่ ไหนเมื่อกี้มีป้ายเนี่ย ราคาสี่สิบแปดเหรียญนะคะเพื่อนๆ เขาขายให้กบแค่สิบกว่าเหรียญเอง สิบสี่เหรียญ จากสี่สิบแปดเหรียญเหลือสิบสี่เหรียญนะคะ นี่หนึ่งชิ้น มาที่รักมาดูอีกชิ้นหนึ่งกบเห็นว่ามันสวยไง แต่มันมีมุกแบบนี้นะตอนที่ ไม่รู้
ตอนนี้ out of out of stock แล้ว
out of stock ก็คือไม่มีแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงที่กบซื้อมันเป็นโปรโมชั่น มามาดูอีกอันหนึ่งที่รักมาใกล้ๆ อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ เป็นรองเท้านะคะเพื่อนๆ นี่เป็นรองเท้า รองเท้าใส่ใส่หน้าร้อนนะคะเพื่อนๆกบไม่มีรองเท้าใส่หน้าร้อน มีแต่รองเท้าคัตชูก็คือรองเท้าผ้าใบ เนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะใน Macy's นะคะเพื่อนๆราคาแพงอยู่นะ แต่ว่ายี่ห้อกบไม่ค่อยรู้เรื่องพวกยี่ห้อหรอก แต่ว่า เขาลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยอ่ะเขาก็เลยลดลดลงมาเยอะเยอะอยู่เหมือนกันกบก็เลยกดกดซื้อบอกสามีซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถูกใจมากๆค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆกบไปแล้วกบแค่มาให้เพื่อนๆชมว่ากบสั่งของมาจากเมสเอ่อจากเว็บไซต์นะคะเพื่อนๆสั่งชุดแล้วก็เห็นว่ามันถูกก็เลยซื้อนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ